สวัสดีค่ะ Welcome to Texas Texas ยินดีต้อนรับค่ะ อ่า ตอนนี้นุ้ยก็อยู่ อ่า ชานเมืองออสติน เท็กซัสนะคะ เรียกว่าเมือง ซานมาโค ว้าว อ่า บ้านหลังใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ละหลังนี้ก็สี่แสนกว่าดอลนะคะ สี่แสนกว่าดอล นี่นะคะ บ้านหลังนี้ก็ ปิดป้าย เปิดป้ายขาย อันนี้ยังว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ บางหลังนี่สองเท่าเลย หลังหลังนี้นะคะ ก็ กำลังสร้างใหม่เนาะ โอ้โห ดูหลังนู้นดิ เบิ่มเริ่มเลย อันนั้นน่าจะห้าแสนนะคะ พอดีวันนี้ฝนหยุดตกเนาะ ตอนบ่ายๆก็เลยดูครึ้มนะคะ อันประมาณ เอ่อ หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มนี่ยังไม่ค่ำนะคะ ก็สองทุ่มเนี่ย ประมาณสองทุ่มนะคะ ตะวันตกดิน ทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค จะเดินไปฝั่งฝั่งนี้นะคะ ทางนี้ห้ามรถเข้า คือเขาไม่ให้คนผ่าน แต่หมู่บ้านเยอะมากเลย คือ อ่า หมู่ อันนี้หมู่บ้านใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย อ่า ว้าว ตรงนี้เขาเรียกว่าชานเมือง ประมาณหนึ่งชั่วโมงจากเมืองออสตินนะคะ พอดี มาเฝ้าหมา บ้านหลังเบลอเบลอเลยอ่ะ อันนี้เป็นคฤหาสน์เลยนะคะ หลังนี้ หลังนี้เป็นคฤหาสน์เลยเนี่ย อลังการมาก ไม่รู้ทางนี้ออกได้หรือเปล่า โอ้ ออกไม่ได้นะคะ แต่ว่า โอ้โห ดูหลังนี้สิ มันอลังการมากเลยนะคะ แต่ละหลัง อันนี้ อันนี้สร้างใหม่ค่ะ อันนี้ อันนี้กำลังสร้าง แต่ละหลังนี่ โอ้โห โอเคนะคะ เดิน จะเดินกลับบ้าน เอ่อ เท็กซัสเนี่ย อ่า บ้านหลังใหญ่ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ ตรงนี้มัน มันก็ไกลจากเมืองนิดนึง เขา เขาคนส่วนใหญ่เขาจะหนี หนี อ่า เหมือนกับว่า พวก อ่า ชุมชนใหญ่ๆ เขาจะหนีออกมาอยู่ข้างนอกกันนะคะ เด็กๆก็มาเล่นกันค่ะ โอเค จะเดิน จะเดินอยู่ละแวกนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะหลง แต่บอกสามีไว้นะคะ บอกว่าเอาโทรศัพท์มาด้วยถ้า ถ้าฉันหลงกลับบ้านไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวโทรหา <laughs> คือเดินดูบ้านแล้วมัน อะไรอะ มันตื่นเต้น บ้านเขาหลังใหญ่มากเลยอะ เรามาจากแคลิฟอร์เนียเนาะ ก็ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แต่เท็กซัสเนี่ย เขาปลูกบ้านหลังใหญ่มากเลยอะ อ่า บ้านที่อยู่ที่ที่พักอยู่นะคะ ที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ย ก็สี่ห้องนอน อ่า มี อ่า คือบ้านที่นี่เขาไม่ได้สร้างเหมือนบ้านที่ไทยเนาะ เขาจะให้ตู้เย็น เขาจะให้ อ่า คือถ้าซื้อบ้านเนี่ยเขาจะ อ่า มีบ้านโชว์ แล้วเขาก็จะกั้นห้องให้เลย แล้วก็มีตู้เย็น มีเตาแก๊ส มีอ่าง อาบน้ำ มี shower หลังบ้านก็แบบ แบบ เออจัดให้เรียบร้อย เออหน้าบ้านก็มีสนามหญ้าเรียบร้อยอะไรเงี้ย เบ็ดเสร็จสรรพนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ดูหลังนี้ฮะเบ้อเร่อเลยอะ เป็นคฤหาสน์ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีพื้นที่ เขาเรียกว่า zero lot lot นะคะ ก็คือพื้นที่บ้านเนี่ยมันไม่มี มันมีแค่แบบเออประมาณสองสามฟุตอะไรเงี้ยเนาะข้างๆ ข้างๆเพื่อนบ้าน โอ้โห โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้นะคะ ไปดูคฤหาสน์หลังนี้ เดี๋ยวไปดูค่ะคฤหาสน์หลังนี้ อลังการมาก เอ่อคนที่เรา คนที่อาน้อยมาดูแลหมาให้นะคะ เขาก็ retire แล้วค่ะ เมื่อก่อนเขาก็อยู่ในเมืองออสติน เขาก็ทำงาน แต่ว่าย้ายออกมาชานเมืองครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็ขายบ้านอีกเขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็คือแบบอ่าล่นมาเรื่อยๆ แบบขยับขยายออกมานอกเมืองเรื่อยโอ้ว้าว ดูบ้านหลังนี้นะคะ โอ้โห อลังการทุกหลังเลย นี่บ้านหลังนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ นี่คือพื้นที่นะคะรั้วเดินไปนะ อันนี้เดินขึ้นเนินนิดนึงนะคะ ชอบบ้านหลังนี้จริงๆ แต่ความจริงแล้วคือชอบนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ชอบบ้านละสองชั้น เพราะว่า เราไม่เราชอบอยู่พื้นละชั้นล่างเนาะโอ้โห ดูบ้านหลังนี้ อลังการมาก วิวสวยด้วยนะ ข้างหลังเนี่ยไม่มี ไม่มีเพื่อนบ้านไม่มี neighbor อันนี้เพิ่งสร้างค่ะ กำลังสร้าง แสดงว่าอันนี้ก็เขาสร้างขายนะคะ available ก็คือ เขาสร้างแล้วเขาก็เปิดขาย นี่นะคะ คือหมู่บ้านนี้ ขับรถเข้ามาแล้วใหญ่มาก แล้วเขาก็สร้างอยู่เรื่อยๆ อย่างตรงนี้ ล็อตนี้เขาก็ น่าจะเปิดขายด้วยก็คือ เขาก็จะสร้างจนเต็มหมดแล้วค่ะ คือเขาเริ่มสร้างตรงไหนคนก็จะมาซื้อแบบ ไม่หยุดอะ คนคนร่ำรวยมากนะคะ ไอ้นุ้ยก็ทำวิดีโอล่าสุดนะคะ เราจินตนาการได้ทุก ทุกอย่างนะคะ เราจินตนาการดี เราก็จะได้ดีๆ เราจินตนาการอะไรที่ไม่ดี เราก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเราดูข่าว ข่าวส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อะไรลบๆ เราก็จะดึงดูด อะไรที่ลบๆ เพราะฉะนั้นแอนนุ้ยจึงหยุดดูข่าวนะคะ ตั้งแต่หยุดดูข่าวชีวิตก็ มีความสุขมาก เรามีความสุขเพลิดเพลิน อารมณ์ดี สามีแอนนุ้ยก็แข็งแรงขึ้นแอนนุ้ยก็ อารมณ์ดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะ มีต่ำๆ คืออารมณ์ คล้ายๆว่า ต่ำลงขึ้นอะไรเงี้ย เราก็แบบเออมันเป็นธรรมดาเนาะ ทุกอย่างดีหมดนะคะ อะไรถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ดีเราก็ ขอบคุณ เราต้องหา เหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเราถึงดึงดูดสิ่งไม่ดี เราต้องมองที่ตัวเรานะคะ ไม่ใช่มองที่คนอื่น ถ้าคนอื่นไม่ดีกับเราแสดงว่าเรานี่แหละค่ะ มีอะไรที่ทำเรายังไม่ผ่านพ้นการ ยังล้างออกไม่หมดว่างั้นเถอะ นี่นะคะ อันนี้วิธีคิดนะคะ อะไรที่เราทำ เหมือนกับว่าเราดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีอะแสดงว่า เรายังล้างสิ่งนั้นออกไม่หมด เราต้องคิด ว่าตัวเราเนี่ยดึงดูดอะไร เราทำอะไรไปบ้างเนาะ แล้วเราก็ต้องเอ่อ เอ่อมีสติ เอ่อเหมือนกับว่า เอ่อเราคิดอะไรบ้างทั้งวันเนี่ย ทั้งวันเนี่ยคิดดีหรือไม่ดีนะคะ โอเคค่ะ อันนุ้ยเอ่อตะวันมันกำลังจะตกกำลังเหมือนกับประมาณห้าโมงที่เมืองไทยเลยอะ่ะ อันนี้อันนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย โอ้บ้านหลังนี้ครับ อลังการมาก โอเคค่ะนุ้ยก็จะสวัสดีก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อทำวิดีโอยาวแล้วมันโหลดยากนะคะ โอเคค่ะบัดอ่า bye bye ค่ะ